ไม่มี ไม่มีไม่ได้ต้องมี
นี่ครับเป็นสำนักงานนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ พามาดูที่ทำงานนะครับผมไปดู หนุ่มๆเขาทำงานกันนะครับ ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเจอเลยครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
หนู
ฮะ ครับรื้อครับรื้อครับ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนเก่าคนเดิม
รู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ พามาดูที่ทำงานนะครับผมไปดู หนุ่มๆเขาทำงานกันนะครับ ครับผม นะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นหันมา ยิ้มให้ เรามีหน้าที่ที่จะรื้อ ที่เป็นสายไฟนะครับที่เป็นสาย control ที่เป็นสายสัญญาณนะครับผมส่วนสายไฟเก็บไว้นะครับสายไฟที่ ครับผม ใช้งานนะครับพวกสายแอร์สายไฟนะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นหันมา ยิ้มให้ หนูเหรอครับ
ครับ
คืออะไร มาตั้งไกลมาหาหนูแล้วครับ ครับรื้อครับรื้อครับ ครับผม ซานะครับ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งนัวลุกนะครับผม
เอครับใครๆ ไม่มีไม่ได้ต้องมี
นี่ครับเป็นสำนักงานนะครับ
รู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเจอเลยครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
หนู
ฮะ นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อสายออกหมดเลยนะครับ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดียวคนเดิมคนเก่าคนเดิมหนูเหรอครับ
คืออะไรอ่ะ
มาตั้งไกลมาหาหนูแล้วครับ เรามีหน้าที่ที่จะรื้อ ที่เป็นสายไฟนะครับที่เป็นสาย control ที่เป็นสายสัญญาณนะครับผมส่วนสายไฟเก็บไว้นะครับสายไฟที่
ขอกินหน่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเจอเลยครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
หนู
ฮะ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดียวคนเดิมคนเก่าคนเดิม
ขอกินหน่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ครับผม ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเจอเลยครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
หนู
ฮะ เรามีหน้าที่ที่จะรื้อ ที่เป็นสายไฟนะครับที่เป็นสาย control ที่เป็นสาย สัญญาณนะครับผมส่วนสายไฟเก็บไว้นะครับสายไฟที่
โอ้
นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อสายออกหมดเลยนะครับ
โอ้
นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อสายออกหมดเลยนะครับ ให้ชมการทำงานของหนุ่มๆนะครับผม สวัสดีครับผมนะครับ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งนัวลุกนะครับผม
เอครับใคร
นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดียวคนเดิมคนเก่าคนเดิมนะครับ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งนัวลุกนะครับผม
เอครับใครๆก็รู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ พามาดูที่ทำงานนะครับผมไปดู หนุ่มๆเขาทำงานกันนะครับ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนเก่าคนเดิม นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อสายออกหมดเลยนะครับ รื้อครับรื้อครับ ทราบนะครับ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งโนลุกนะครับผม
โอเคครับใคร
สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ พามาดูที่ทำงานนะครับผมไปดู หนุ่มๆเขาทำงานกันนะครับ ทราบนะครับ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งโนลุกนะครับผม
โอเคครับใคร
ให้ชมการทำงานของหนุ่มๆนะครับผม สวัสดีครับผม
รู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนเก่าคนเดิมนะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นหันมา ยิ้มให้ นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อสายออกหมดเลยนะครับ ทราบนะครับ อันนี้ช่างป๊อปนะครับช่างป๊อปนะครับผม สุดหล่อแห่งโนลุกนะครับผม
โอเคครับใคร
ใช้งานนะครับพวกสายแอร์สายไฟนะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นหันมา ยิ้มให้ ครับรื้อครับรื้อครับ นี่ครับผม
รู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับ นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อสายออกหมดเลยนะครับ อันนี้ช่างต้นนะครับช่างต้นหันมา ยิ้มให้
รู้จัก โอเคครับ
นะครับ เรามีหน้าที่รื้อสายออกแล้วก็ control ตู้ control ที่ไม่ใช้งานนะครับรื้อออกให้หมดครับให้ชมการทำงานของหนุ่มๆนะครับผม สวัสดีครับผม นี่นะครับเป็นทีมงานรื้อนะครับรื้อสายออกหมดเลยนะครับ
โทษครับพี่หน่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเจออะไรครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
หนูอะ
ฮะ ใช้งานนะครับพวกสายแอร์สายไฟนะครับ ใช้งานนะครับพวกสายแอร์สายไฟนะครับ ให้ชมการทำงานของหนุ่มๆนะครับผม สวัสดีครับผม นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนเก่าคนเดิม นี่นายช่างใหญ่นะครับ ช่างเดี่ยวคนเดิมคนเก่าคนเดิม ช่างป๊อปเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเจออะไรครับ หนูหรือแมลงสาบครับ
หนูอะ
ฮะ ซานะครับ